มีบุญนะครับจึงทำให้ไม่มีคู่นะฮะแยกขาดจากกันไปหรือว่าเข้าไม่ไม่ติดนะครับเป็นอย่างไรนะฮะผมก็ทำ อี พี หนึ่งนะครับนานแล้วนะครับนานละ ทีนี้ อี พี สองนะครับก็จะมาขยายความแล้วก็มีเรื่องสำคัญเสริมมาด้วยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าเขาว่ามีบุญจึงทำให้ไม่มีคู่เนี่ย บางคนก็นึกถึงเขาว่าบุญก็น่าจะทำให้เรามีความพร้อมถูกไหมฮะเงินดีงานดีความรักดีมีครอบครัวนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายดีนะครับ อันนี้คือเรามองมุมมองในมนุษย์ปุถุชนทั่วไปนะครับนึกออกไหมเออมันน่าจะมีพร้อมถูกไหมครับ แล้วเรานึกดูฮะถ้าสมมติว่าเราโอเคนะเป็นคนที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ แล้ว คนที่ไม่ดีจะเข้ามานะฮะคนที่จะเข้ามาหลอกคนที่จะเข้ามาทำให้เราเสียตังค์เสียตัวหรือเสียความรู้สึกเสียเวลาอะไรก็ตามนะฮะ ก็คนลักษณะนี้เขาเรียกว่าเหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรถูกไหมเข้ามาทำไม่ดีนี่เข้ามาเตรียมทำให้เราเสียใจ ในช่วงแรกที่เข้ามาจะเป็นคนดีนะแต่ พอคุยไปคุยมานะฮะหรือคบหากันเลยนะครับ มันเริ่มจะออกลายนะฮะ ดีแต่ภายนอกให้เห็นข้างในโอ้โห เน่าเละเทะเลยนะครับฉะนั้น คนลักษณะนี้ ถ้าคบหาไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับว่า แน่นอนก็จะมีวันใดวันหนึ่งที่เราเริ่มเจ็บ เริ่มทุกข์ เริ่มเครียด หรือ รู้สึกว่า หลายอย่างเราถูกเอาเปรียบนะครับ เดี๋ยวก็เอาตังค์เราไปเดี๋ยวก็เอาทรัพย์สินเราไปเดี๋ยวก็เอาความรู้สึกดีๆนะฮะที่เรามีให้นะครับพรากจากกันไปเพราะนิสัยใจคอหรือว่าการกระทำเขาอะไรกันนะฮะเรียกว่าเนี่ยเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะฮะคือถ้าเรา มีกุศลผลบุญในระดับหนึ่งนะครับ บางคนก็ไม่รู้ระดับไหนนะครับแต่ระดับที่พอจะ กันคนที่จะเป็นเจ้ากรรมนายเวร ไม่ให้เข้ามาหาเราได้นะครับมันก็มีนะฮะ การที่จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอาจจะเคยชาติใดชาติหนึ่งภพใดภพหนึ่งนะฮะทำร้ายกายวาจาใจทรัพย์สินแล้วก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเกิดมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย แล้วเป็นคนทั่วไปเป็นคนที่แบบคนที่เราไม่รู้จัก เราก็ไม่ไว้ใจถูกไหมฮะเราก็รู้สึกว่า คนแบบนี้อย่าเข้าใกล้ แต่เผอิญสมมติเราไปสร้างกรรมมานะอันนี้สำหรับคนที่เคยเชื่อเรื่องของเวรกรรมหรือว่าบาปบุญคุณโทษนะฮะ ถ้าเราเคยไปสร้าง กรรมกับใครมานะครับในภพใดภพหนึ่งแน่นอนเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมานะครับ มาเล่นงานเรานะ ทีนี้ฮะ ต้องบอกว่า แล้วถ้าชาติภพที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราเป็นคนที่ไม่คดโกงใคร เราเป็นคนที่ดีระดับหนึ่งนะฮะเขาว่าคนดี ในความรู้สึกของเราผมว่า ทุกคนมี โจทย์แล้วก็มีเรื่องของคำตอบในเจ้าในตัวอยู่แล้วว่าเออคนดีในความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะโอเคนะครับฉะนั้นโอเคนะฮะถ้าเราเป็นคนดีในระดับหนึ่งนะ เจ้ากรรมนายเวรนะฮะหรือใครที่จะมาฉุดให้ชีวิตเรา ตกต่ำเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากนะครับเขาจะเข้าไม่ถึงเรา เข้าไม่ถึงคือไม่ใช่ว่าคุยไม่ได้นะฮะก็คุยได้ตามปกติแต่คุยไปคุยมาเดี๋ยวไลน์ก็ออกให้เราเห็นรู้เช่นเห็นชาติ ว่าคนนี้อยู่ใกล้ไม่ได้อันตราย เพื่อนๆที่เป็นโสดเคยไหมฮะ รู้สึกได้ว่าเออ มอง พอมองออกว่าใครที่เข้ามาแล้วจะ ทำอันตรายนะครับหรือว่าคบกันไม่ยืดแน่เนี่ยความรู้สึกแบบนี้ถ้ามันแวบขึ้นมานะฮะใกล้รู้ว่าเออบางทีฐานบุญเรายังมีอยู่นะ ทำให้เราตาสว่างนะฮะ เห็นคนที่ จะมาทำร้ายนะครับในอนาคตเราเราก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นนี่ฮะ ถ้าเป็นคนที่โสดนะครับแล้วยังไม่มีคู่นะฮะ แล้วถ้ามีคนเข้ามาแล้วเรารู้สึกได้ว่า เออคนนี้ไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้เข้าใกล้นิดนึงอันตรายแน่นอนนี่บางทีมันเป็นเซนส์กันนะฮะหรือเป็นฐานบุญกันนะครับที่ทำให้เรามองเห็นเหมือนตาสแกน คนออกว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีคนไหนที่เราใกล้ชิดได้หรือคนไหนที่ อย่ามาแม้แต่เป็นเพื่อนก็มีนะฮะนี่เขาเรียกว่า ฐานบุญมันทำให้ เราพอจะมองออกนะฮะด้วยนิสัยใจคอแล้วก็ประสบการณ์เราส่วนหนึ่งอยู่แล้วที่ทำให้เราอ่านคนได้แม่น แล้วก็ฐานบุญนะครับพอจะ กลายเป็นคัดกรองหรือแยกคนที่จะเข้ามาหาเรานะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่าคนบางคนนะเกิดมาชาตินะครับ เจ้ากรรมนายเวรตามมาติดเต็มไปหมดเลยนะฮะเขาจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปของคนนะครับ เป็นคนคือใครบ้างเป็นหัวหน้าก็ได้ใครที่เป็นหัวหน้าที่โอ้โหเล่นงานเราทั้งชีวิตมีความเครียดสมองจะระเบิดเฉพาะหัวหน้าคนนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในเจ้ากรรมนายเวรเรานะ มาไม่มาดีๆเหมือนเพื่อนคนอื่นหรือว่าบริษัทอื่นนะฮะมาก็เล่นทำร้ายเรานะฮะทางกายทางใจทางความรู้สึกนะครับนี่คือเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร ฉะนั้นถ้าเรามีฐานบุญ ที่ระดับหนึ่งที่มากพอนะฮะ มันจะเหมือนน้ำกับน้ำมัน ที่มันเข้ากันไม่ได้ถึงเอามาเทรวมกันแล้วก็มิกนะครับปั่นเลยนะฮะสุดท้าย น้ำกับน้ำมันก็จะลอยแยกกันไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของถ้าพอจะเชื่อว่าตัวเองนะครับเป็นคนดีในระดับนึงนะไม่คดโกงใครนะครับไม่หลอกลวงใครมีศีลมีธรรมในระดับนึงแหละเราอาจจะไม่แบบดีทุกเดือนเลิศประเสริฐศรีแต่เราก็ไม่ใช่เป็นคนที่เลวร้ายเออแบบนี้นะครับ เจ้ากรรมนายเวรที่จะเข้ามาทำร้าย ให้กายวาจาใจทรัพย์สินเราหายเนี่ยเขาจะเข้าเราไม่ติดนะฮะ เพราะว่า ฐานของกุศลมันต่างกันนะครับ จิตหรือว่านิสัยใจคอที่เขาจะมาทำร้ายทำให้เราเสื่อมเสียทำให้เราเสียหายนะฮะ มันจะทำให้เรา สแกนออกว่าเออคนแบบนี้ มันจะคุยด้วยไม่ได้หรือแม้แต่พอจะใกล้ชิดปุ๊บ มันจะมีเหตุปัจจัยนะฮะให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากคบแล้วเราไม่อยากคุยแล้วนะฮะแล้วเราก็ถอยออกมาเพื่อนเคยเจอไหมแบบ คุยหรือคบไปสักระยะเนี้ยแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ แล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากนิสัยใจคอที่เราก็หาคำตอบไม่ได้แต่เรารู้สึกได้ว่าเราต้องถอยเออแบบนี้เขาเรียกว่าฐานบุญนะฮะทำให้ ส่วนหนึ่งก็ฐานบุญนะทำให้ สายตาเรามองคนออกหรือนิสัยใจคอเขา อยู่ๆก็หลุดออกมาให้เราเห็นนะครับนี่แหละ คือเรื่องของ การที่มีบุญนะฮะ แล้วทำไมชาตินึงโสด ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไม่ดีไม่โอเค แต่ส่วนหนึ่งนะฮะหรือบางมุมหนึ่งนะฮะมันก็เป็นไปได้ว่า ชาติภพเนี้ย เราอาจจะไม่มีคู่นะ แต่ว่าถ้าเจ้ากรรมนายเวร มาเกิดร่วมชาติเราเต็มไปหมดนะฮะเขาจะเข้ามาแต่เขาจะทำอะไรไม่ได้เราจะมีสติรู้ทำให้ เขาไม่สามารถจะมาเป็นคู่เป็นแฟนเราได้เราจะมีความรู้สึกรู้ว่าเราไม่สามารถคุยกับคนเหล่านี้ได้ นะครับแล้วเขาก็จะหายไป ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่ ทำไมมีบุญนะเออถึงไม่มีคู่นะทำไมเราไม่มีคู่นะหลายคนนะครับ ตำหนิตัวเองว่า หรือดวงเราไม่ดีหรือเปล่า หรือนิสัยใจคอเราจริงๆแล้วไม่ดีหรือเปล่า หรือ ใดๆก็ตามนะฮะทุกคนก็ที่โสดอยู่ก็จะมีความ คิดเห็นนะครับหลายข้อหน่อยเพราะอะไรถึงไม่มีคู่นะฮะแต่ อีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งนะฮะอีกนัยยะหนึ่งว่าบางที คนรอบตัวที่เข้ามานะ เขาอาจจะ เข้ามาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรานะฮะจะมาหลอกลวงเรานะฮะให้เราเสียเงินเสียหายเสียตัวเสียตังอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วถ้าฐานบุญเราพอ คนเหล่านี้จะเข้ามาไม่ได้นะครับกลายเป็นว่าเออทำไมชีวิตผ่านมาเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีแล้ว เรายังโสด หรือบางทีอาเลิกกับใครสักคนหนึ่งนะฮะทำให้ชีวิตเราเลวร้ายหลังจากนั้นมา เรารู้สึกว่าเราไม่อยากมีคู่เลยนะครับหรือแม้แต่ใครเข้ามาเราก็ไม่รู้สึกอยากมีคู่หรือแม้แต่บางทีเราชอบใคร เผลอๆถ้าคนที่เราชอบเขาอาจจะเคยเป็นหนึ่งในเจ้ากรรมนายเวรเรานะ ถ้าเราคบหากันรับรองเดี๋ยววันหนึ่งเขาจะทำร้ายกายวาจาใจทรัพย์สินเรานะฮะ ก็กลายเป็นว่า อยู่ๆเราก็ มีเหตุให้เลิกลากันหรือว่าแยกขาดกันโดยปกติวิสัยคือไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันจนแยกกันนะครับเพราะฉะนั้น หลายเหตุผลจริงนะ ของคนที่ไม่มีคู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอไม่ว่าจะเป็นการเข้ากันหรือว่าคุยกันไม่ได้ แต่อีกส่วนหนึ่งนะฮะที่เราก็ปฏิเสธยากเหมือนกันว่าเออ บุญกุศลนะครับมันทำให้คัดกรอง ใครที่เข้ามาทำร้ายเราทุกรูปแบบเขาไม่สามารถ เข้ามาหลอกลวง ในสถานะของการเป็นแฟนของเราได้นะครับเพราะว่า บุญเราพอนะฮะเขาก็จะ กีดกันหรือว่าเตะเจ้ากรรมนายเวรเรานะฮะกระเด้งกระดอนไปนะครับ ก็นี่ฮะประมาณนี้ครับอีกเหตุผลหนึ่งของการที่มีบุญ เออทำไมไม่มีคู่ทำไมมีคบหาใครก็อยู่ไม่ยืดแท้จริงบางทีคนที่ เราจะคบหาจนกลายเป็นคู่ครองหรือเป็นแฟน ไม่ใช่ว่าวันใดวันหนึ่งก็อาจจะหลอกลวงให้เราหมดเนื้อหมดตัวนะครับก็ได้แต่ว่าด้วยบุญ หนุนนำทำให้มีเหตุให้ขาดจากกันก่อนที่จะมาเป็นคู่ครองหรือคนที่รักก็มีนะฮะฉะนั้นจงอย่ากลัวความโสด จง มีกำลังใจนะฮะว่าเออบางทีถ้าเราเชื่อเราว่าเราเป็นคนดีในในระดับหนึ่งนะ แล้วเราไม่มีคู่นะเอออีกเหตุผลหนึ่ง เราอาจจะ ดีใจข้อหนึ่งคือ ไม่มีใครสามารถที่จะมาหลอกลวงเราได้ในสถานะของการเป็นแฟนเพราะว่าเราไม่มีคู่โอเคนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็เขียนมาคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ